โอ้ยเนี่ย พูดแล้วน้ำตาจะไหล รถบักเท่หนึ่ง คนที่หน้า นี่แต่ วัดเขาสาราก็ไปทางนี้เหรอบัวเชษเนี่ย ตรงไปก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับข้าว
อ่างเก็บน้ำห้วยศาลา ถึงแล้วครับเพื่อนๆ ร้านอาหารพวงสมุทรนะครับแต่ตอนนี้ก็จะมีบริการเป็นจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับผม หรืออาจจะเรียกว่าพวงสมุทรแคมป์ก็ได้
คุณพ่อชัยวัฒน์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้านพวงสมุทรนะครับถ้าจำได้ครั้งปีก่อนที่เรามากางเต็นท์กันเปิดฟอครั้งแรกเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
แนะนำจุดท่องเที่ยวที่นี่นะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยสลาอำเภอภูสิงห์ คุณพ่อแกก็ take care ดูแลอย่างดีครับเอาโต๊ะเอาแต่บริการเพื่อให้นักท่องเที่ยวประทับใจซึ่งผมกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มาวันนั้นประทับใจมากๆวันนี้มามีระเบียงใหม่เดี๋ยวจะลองมาแคมปิ้งกันตรงนี้ดู นะครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมครับครับครับผม
ครับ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 
อ่า
มาก็มากวาดเลยฮะกวาดน้ำให้เรากางเต็นท์กัน
<laughs>
ยอดนี่เป็นนี่เป็นจุดใหม่นะแลนด์มาร์คใหม่ของร้านพวงสมุทรเขา นู่นที่ยาวไปถึงนู่น
ได้อยู่เนาะ
เต็นท์ที่น้องชายผมกำลังกางนะครับเป็นเต็นท์ของทางร้านพงสมุทรนะครับ ให้เช่านะครับใครที่ไม่ได้มีอุปกรณ์แคมปิ้งมาไม่ว่าจะเป็นเต็นท์หรือว่าเตาย่างอะไรต่างๆนะที่นี่เขามีให้เช่านะครับให้ยืมสะดวกสบาย นะครับหรือใครเอาเต็นท์มาก็มากางได้เลยครับ กรณีเราไม่ได้เอาเต็นท์มาเราก็มาเช่าเขานะ
เช่าเลยครับสะดวกเลย
สะดวกแล้วเต็นท์เขาเป็นเต็นท์สำเร็จรูปครับ เห็นกลมๆนี้เอาออกจากถุงปั๊บ โยนเลยครับ แมว <laughs> ผิดทางผิดโยนผิดทางนี่ มันก็จะออกมาอย่างนี้ อ่ากางออก เรียบร้อย ข้าวผัด อันนี้ปลายำสมุนไพร
อืม
ชื่อเมนูนี้ใช่ไหม
ครับปลายำสมุนไพร
ตัวปักเอฟเลย ข้างล่างผมเนี่ย
ไม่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 ลึกเท่าไหร่
ไม่ลึกเนี่ยไม่ถึงผมยืนมันขนาดไหน ผมยืนแบบ ท่วมไหมท่วมหัวไหม
ไม่ใช้เท้าข้อลงไปอันนี้ ไอ
ใส่ไข่ตัวเองตักให้น้อง